สำบายดีเนาะพี่น้องทุกคน มื้อนี้มาเล่นเสือมังกรเนาะ โอเคเนาะ บวกมาไม้หนึ่งพี่น้อง เกือบบ่บวกอีกเนาะ ทุนที่ ห้าร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอามา มาลุยนำกันเบิ่งเนาะว่ามันสิได้กำไรส่ำใดเนาะมื้อนี้เนาะ เกมค่อนข้างยากเนาะมื้อนี้เนาะ ค่อนข้างยาก อ่านเกมยากมื้อนี้นะ เบิ่งแต่ตารางเกมก็รู้เลยเนาะ เอาบ่เป็นหยังเนาะ ไป ลองไปนำกันเบิ่งเนาะ ถ้ามันพลาดก็ถือว่าเดือนนี้ขอหยุดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดือนนี้มีทุนที่ ห้าร้อย เหรียญเท่านั้นเนาะ ถ้าเสียก็ถือว่าหมดเลยเนาะ ถ้าเดือนหน้าเนาะพี่น้องเนาะ มา มาลุยนำกันเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่ มันสิได้กำไรบ่เนาะ ถ้าบ่ได้ก็พักยาวไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เนาะ มาลุยนำกันเบิ่ง โอเคเนาะ เสียไปหนึ่งตาอีกแล้ว โอ้ย กำไรหาก็มาไป กลับไปใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เกมมันมีเสมอหลายนี่ค่อนข้างเล่นยากเนาะ เสือมังกรนี่นะ เพราะว่าเสมอเขาเจ้าก็ยังตัดเงินเราไปอีกเนาะ โอเคเนาะ เสมออีกนี่ ตอนนี้ ถ้าไปก็ถือว่าเสียอีกเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเกมไปก่อนเนาะ ถ้าเกมมันกะว่าเราออกได้ เราจึงออกไปเนาะ ถ้าออกบ่ได้ก็เบิ่งไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใจเย็นๆซะก่อน เอาใจเย็นๆไปก่อนเนาะ มันเด้งออกเนาะ โอเคเนาะ เปิดมาดู สีฟ้าบ่สีแดงเนาะพี่น้องเนาะ โอเค โอ้โห ฟ้าไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ อ๋อ น่าจะมาปิงปองพี่น้องพี่น้อง หรือว่ามันสิลากยาววะ ตอนนี้ ค่อนข้างอ่านเกมยากเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังเนาะ เบิ่งไปก่อน ค่อยไปก่อนเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ไปเบาๆก่อน น่าจะปิงปองหรือว่าสิลากบ่รู้เลยเนาะ เพราะว่าโอเคเนาะ ปิงปองแท้เนาะพี่น้องเนาะ สวยตอนนี้เนาะ บวกมาหนึ่งไม้คือเก่าเนาะ แต่ว่า ยังบ่ได้กำไรเนาะ ยังบ่ได้กำไรเทื่อ กำไรร้อยหนึ่งนี่ถือว่ายังบ่ได้กำไรเนาะ โอเค ได้กำไรก็แปลว่าได้ห้าร้อยหรือว่าพันหนึ่งมาจึงเอิ้นว่ากำไรเนาะ ถ้าได้น้อยหนึ่งนี่เราไปเบิดหนึ่งก็หมดคือเก่าเนาะ มาลุยตานี้เบิ่งว่ามันสิออกปิงปองแท้บ่เนาะพี่น้อง ขอให้ลากปิงปองให้แด่ เปิดมาดู เข้า โอ้โห โดนไปเลยพี่น้อง จังซี่แหละเนาะ เกมมันอ่านยากโพดเนาะ เบิ่งเกมอันนี้ ถ้ามันลงอันนี้นะ มันสิลงยาวเลยพี่น้อง ลองไปเบิ่งเนาะ ไปแดงเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันสิลงยาวเลย ถ้ามันบ่ลงยาวมันไปแม่นเกมอันนี้แม่น ถ้าผู้ใดยังเจอรูปแบบเกมแบบนี้นะ พอก่อนนะ พอได้แม่นพอก่อน ถ้ามันลากยาวแม่นเราไปยาวเลยเนาะ ไปยาวเลย ถ้ามันยังเปลี่ยนเกมอีกแม่นมันยังไปน้ำเงินอีก แม่นถือว่าอ่านเกมยากแน่ ไปวับเนาะพี่น้อง ถึกกับข้อยเว้าแท้ๆเลยตอนนี้นะ โอ้ย อันนี้มันสิออกปิงปองไหม หรือว่ามันสิลากยาวบัดนี้ เบิ่ง ถ้ามันบ่แล่นคู่สองคู่สองคู่ไปแม่นกลับมาเป็นปิงปองคือเก่าแล้วพี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งนำกันเด้อ เกมอันนี้มันอ่านยากเนาะ ถ้ามันลงสาม ลงสาม ลงสอง ลงสาม ลงสอง ปิงปองหนึ่ง ห้างหนึ่ง แล้วก็ลงอีกนะ นี่มันเฮาอ่านง่ายนะพี่น้องเนาะ โอเค ถือว่าบวกมาเนาะ ตานี้ถือว่าบวกมา ถือว่ามันลงสองเนาะ เอา บาดนี้มันสิไปได้ยาวส่ำใดเนาะ ไปนำเลยเนาะพี่น้องเนาะ นำก้นมันไปเลย ถ้าตานี้มันเข้า ถือว่าอ่านเกมถูกเนาะพี่น้องเนาะ มาลุยนำกันเบิ่งเนาะ เบิ่ง ขอให้เข้าตานี้เนาะ แดงสอง ฟ้าสอง แดงสอง มีบ่ มีลุ้นบ่ โอ้โห สอง เรียบร้อยพี่น้อง จังซี่แหละมันอ่านบ่ได้เนาะ อ่านเกมยาก อ่าโต จังซี่ รูปแบบนี้ข้อยเคยเล่นมาแล้ว ข้อยเคยเสียตลอดเนาะ รูปแบบแบบนี้นะ แต่ว่าข้อยก็ยังบ่จื่ออีกเนาะ ว่าสิปรับปรุงตัวเองแนวใดเนาะ เป็นหยังเนาะ ไปแดงเลย ถ้ามันต้องออกแดงตานี้เนาะ มันลงล็อกเฮาซื่อๆตอนนี้ หรือว่ามันสิลากเทวะ สี่ ห้า โอ้โห เสมออีกแล้วแน่ เฮ้ย โดนอีกแล้ว เสมอก็ตัดเงินนี่บ่ บ่ดีใจนำเลยเนาะ เสมอนี่เนาะ อืม จั่งซี้ก็อ่านยากอีกแล้วบัดนี้ ถ้าออกเสมอแนวนี้นะ ออกเสมอแนวนี้ โอ้ อ่านยากแล้ว จักสิไปแดง จักสิไปฟ้าเนาะ แต่ว่าลองตัดสินใจไปแดงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยู่ลุ่มนี่มีแดงสองโตเนาะ ถ้ามันสิออกแดงมาเป็นคู่บ่ สาม โอ้โห โดน เออ <laughs> ถือว่า ถือว่ายังเข้าเนาะพี่น้องเนาะ เดาไปก็ยังเข้าเนาะ มา มันสิแล่นแดงสองฟ้าสามแดงสองบ่เนาะ ตอนนี้เนาะ เปิดไปเลยพี่น้อง แดงไปคือเก่าเลย ถ้ามันยังล็อกอีกตานี่มัน โอ้ เกมมันล็อกแท้ๆเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยลิ้นมาหลายเทื่อแล้วเนาะ ค่อนข้างมันยากเนาะพี่น้องเนาะ มีบางช่วงเราลิ้นคือว่าไพ่งามเนาะ แต่ว่าบางช่วงเราลิ้นคือว่าเขาเจ้าตั้งเฮ็ด อ่า ซักไพ่มันล็อกเราแท้ๆนี่นะพี่น้องเนาะ เราไปฟ้ามันออกแดงปั๊บ มันน่าจะออกแดง เราไปแดงมันออกฟ้าเนาะ มันสลับไปสลับมาเนาะพี่น้องเนาะ เราเดาบ่ถูกเลย บ่มีจักตาเราเดาถูกเลยนี่ ตอนนี้ก็เสียแล้วเด้ โอ้ย ยุ่งใจแท้เด้ สิหมดตัวแล้ว ห้าร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกมมารูปแบบแบบนี้ บ่แนะนำให้เล่นต่อเด้อ มันจะออกรูปแบบนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเด้อพี่น้อง ระวังสุดเนาะ ถ้ามันออกประมาณอาทิตย์หนึ่ง เราไปเล่น เออ เราจะเสียหมดตัวหมดทั้งเรือนทั้งซานทั้งรถเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดควบคุมอารมณ์บ่ได้เนาะ โอเค บวกไปหรือว่าได้มาวะตอนนี้ บวกลบไปเนาะพี่น้องเนาะ ลืมเบิ่ง โอเคเนาะ ตานี้กับอีกตาหนึ่งเป็นตาสุดท้ายเนาะพี่น้อง ถ้ายังบ่เข้าอีกถือว่ามันเป็นตามที่ข้อยคิดแท้ๆเนาะ มันล็อกเนาะ เอา แต่ว่าเราผ่านจุดนี้ไปนะ ถึงจะน่าจะมีโอกาสอีกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามัน มันปิงปองสั้นเนาะ โอ้โห มันลากโดนไปแล้วพี่น้อง นี่มัน มันลากมาสามสามเสมอแนวนี้เนาะ เราคิดว่ามันจะหยุดแต่ส่ำนี้ มันจะบ่ลงได้ต่ออีกเนาะ เฮาไปแดงคือเก่า มันสิลากลงเนาะ บางเทื่อ แต่บางเทื่อเฮาคิดว่า โอ้ มันสิ มันสิลากยาวเลย เฮาไป อ่า ฟ้าเลย มันก็ยังแดงคือเก่า นี่มันสลับไปสลับมาเบิ่งเด้อ อันนี้ข้อยตัดสินใจว่ามันสิตัดใน สามสาม นี่มันสิขึ้นไปเป็นแดงนี่ โอ้โห เรียบร้อยพี่น้อง โดนไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่ารูปแบบเกมแบบนี้นะ บ่แนะนำให้เล่นเด้อ บายบายทุกคนเด้อ โชคดีเด้อหมดทุกคน.